สวยจังเลยวันนี้ไปทำอะไรมา
สวัสดี ถ่ายงานนะครับ
ฮะ
ถ่ายงาน
ได้ข่าวว่าจะมีเมียนกรีดเหรอ
ใช่ ฉันจะมีทุกคนเดี๋ยวมันจะมี แฟนมีตแต่เดี๋ยวบอกวันอีก
โอ้โห แฟนมีตด้วยใส่เสื้อดีใส่เสื้อดี
แฟนมีต
แต่งตัวโป๊ขึ้นทุกวัน
หนูจะออกกำลังกายกับพี่นิกกี้แล้ว หลังจากที่เขาหล่ออยู่คนเดียวหนูก็จะสวยแล้วค่ะ
ฤดูกาลหน้าเรามาแน่นิกกี้
ฮัลโหลค่ะพี่แนนลงเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ทำยังไงดีตอนนี้ ลิเวอร์พูลก็ได้นูเยส
มันไม่นี่หรอ มัน error หรอ
ลิเวอร์พูลก็ได้นูเยสไปแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวก็ลงใหม่เลย
หนึ่งร้อยล้าน
โอเคครับ
ยูโรนะครับซึ่งนูเยสเนี่ย แมนยูอยากได้นะตอนแรกเราเนี่ยอยากได้มากนูเยสลิเวอร์พูลก็แย่งไปซิตี้ก็ได้ฮาแลนด์แต่เราทำไงดี ทุกคนบอกหน่อย ฮาแลนด์จะยิงกี่ลูกโอ้โหผมว่าเละ ยิงยับอะฮาแลนด์อะ แล้วมีตัวส่งเดอะบอยส่งมีแบบเบนาโดส่งด้วยอะไรเงี้ยผมว่ายิงยับอะฮาแลนด์อะ ใช่ครับเราก็นึกว่าโกบอยบาดเจ็บจริงครับ ผอมลงใช่ ผมผอมลงครับ เอฟ ซี ผอมลง เจ็ดโลหกโลเจ็ดโลอะไรเงี้ย ผอมลงครับ
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
นี่ในนี้มีใครไปดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลไหมเนี่ย มีใครไปดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลไหมครับ ที่จะมาที่เนี่ยครับที่ราชมังคลานะครับ มีใครไปดูไหม ใครดูกดหนึ่งหน่อยสิอยากรู้มีคนไปดูไหม
ใครไปดูบ้าง พวกเราสองคนไปดูกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเศร้าๆ แต่เราก็สู้ตาย กินข้าวหรือยังไนล่า พี่ๆเขาถาม กินแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นนะคะ เดี๋ยวกำลังต้องไดเอทนะคะ
ไนล่าสวัสดีหน่อย
คนสวยสวัสดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไนล่าจะมีผลงานด้วยอย่าลืมดูกันนะคะ
ถ่ายงานกับแม่
ถ่ายงานกับแม
ตอ่นนี้คุณก้อยเขาถ่ายอะไรเนี่ยเขาก็แบบว่าจะยัดเยียดลูกค้าแถมไนล่า
ไปกดไลค์ด้วยนะคะ
ถ่ายอะไรก็ตามต้องมีไนล่าแต่แถมฟรีไนล่าไม่ได้ค่าตัวแต่ได้ออกกล้องได้ออกสื่อ
แต่ล่าสุดได้ค่าตัวมาแล้วค่ะ
นี่ไนล่าได้ค่าตัวนะครับ
อุดหนุนนะคะไอไนล่าหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปไปหนึ่งนี่ไงไปไปหนึ่งไง
พาดูบ้านไนล่าไหม ไปไปเออเนี่ยมีมีคนบอกว่าตั๋วฝั่ง
เห็นไหม คุณคุณบีไปไว้เจอกันนะคะ
ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ กองเชียร์เดอะคอปเขาซื้อหมดเลยแต่เด็กผีเนี่ยซื้อไม่หมด
สองคือ อ๋อมันเศร้าอะเนาะลิเวอร์พูลมาซื้อแมนยูก็ได้นะ
สองคืออะไรอะ
สองคืออะไร
เอฟ ซีไนล่าคนเนี้ยอสังหาเนี่ย
พี่อสังหานี่น้องไนล่าค่ะ
อสังหา เอฟซี ไนล่าไนล่าสวัสดีพี่เขาเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เวลาลง story ไนล่าเขาทักมาตลอดอะพี่อสังหาเนี่ย
อาดาดาจิงโกจิงโกดิสโตอาจารย์ดาดาจิงโกจิงโกเต้นตามพี่โรเซ่นะอาจารย์ดาดาจิงโกจิงโกดิสโต
มาไล่ทักทายหน่อยนะกลัวเดี๋ยวจะหาว่ากลายเป็นเพจขายของไปนะครับ จริงๆผมให้น้องทำมาหากินเนี่ยให้น้องฝึกขายของ
ผมมาทริกค่ะ ดีมาก ทุกคนมาซื้อพี่เมาส์กับพี่ปอยกันนะ
อุดหนุนมาเยอะนะครับ
หาบัตรหาหาบัตรไม่ได้ อันนี้คือแมนยูเหรอคะ คุณเล็กพัศวนันท์คุณต้องการบัตรในราคาที่แพงที่สุดหรือเปล่า ทักก้อยมาเลยค่ะ
โกบอยขายนะครับโกบอยซื้อมาห้าใบใบละสองหมื่นห้า
นะคะอันนี้อันนี้คือขายราคาเท่าที่ซื้อมาเลยนะคะ ทักไปเลยนะคะห้าใบ
ราคาเดิมเลยนะครับไม่อัพนะครับหรือว่าแฟนคลับแจ็คสันนะครับ แฟนคลับแจ็คสันนะครับใครจะไปดูนะครับมีบัตร สองหมื่นห้าพัน อยู่นะครับ
เอออวยพรวันเกิดเพื่อนแจ็คหรือยัง
วันนี้เจอกันแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เจอ วันนี้ก็อยู่กับแจ็คทั้งวันนะครับพรุ่งนี้ก็อยู่กับแจ็ค
Say Happy Birthday พี่แจ็คกันนะคะ
เจอกันบ่อย
วันนี้ไม่โดนยึดช่องหรอครับ วันนี้พี่เมาส์กับพี่ปอยพักวันหนึ่ง
วันนี้เมากับปอยเออไปหาแม่นะครับ พักวันหนึ่งนะครับ เอฟ ซี จากป่าตองสวัสดีครับ
วันนี้คิ้วหนาแต่งหน้าค่ะ
น้องก้อยน่ารักนะทำผมทรงเนี้ย
น้องทรงเอ่ย
เออไม่ค่อยเห็นนะทรงเนี้ยน่ารักนะ ที่คนดูสองพันเนี่ยก็คือโดนปิดการมองเห็นไหม
ไม่รู้อะ แต่ปกติตอนดูบอลคนดูเยอะกว่านี้
ตอนดูบอลใช่ป่ะ
นะใช่
อ๋อเวลงเวลาด้วยไง
ก็อาจ ก็เวลาด้วยแล้วก็อาจจะโดนปิดไว้นิดหน่อย ยศชื่อยศช่องคืนแล้วสวัสดีครับนายย้อนอีกหนึ่งและสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มาเข้ามา
รถมหาปลัยตอนนี้หมดหมดซีซั่นแล้วนะครับหมดซีซั่นก่อนนะครับงบหมด
อีพีใหม่มาวันไหน เดี๋ยวรอซีซั่นใหม่เดี๋ยวรอซีซั่นใหม่
งบหมดเอฟ ซี งบหมด
ลูกน้อยเขาชมหน
คุณแอปบาร์เบอร์เนี่ยูน่ารักเป็น เอฟ ซี รุ่นใหญ่นะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เอฟซี รุ่นใหญ่ คอปคือที่สุดแล้ว
อื มเขาคือที่สุดแล้ว บัตรแพงก็ราคาสูงจริง อันนี้พูดตรงๆบัตรราคาสูงจริง
บัตรบัตรแพงมากก็คือสำหรับผมนะถ้าเกิด เป็นแฟนแมนยูอ่ะ
อ่ะแต่พี่โดมานะ
เอ่อคิดว่าถ้าโดมาก็คุ้ม สำหรับผมนะไปดูพี่โดสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็คุ้มนะเพราะว่าถ้าเกิดเราบินไปดูผมเคยบินไปดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลค่าตั๋วก็ประมาณคนละหมื่น
อืม
หมื่นกว่าบาทแต่ว่า
ค่าที่พักอีก
เสียค่าเครื่องบินอีกแล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ลอนดอนเราก็ดูไม่ได้แล้วก็ต้องเดินทางไปแมนเชสเตอร์อีก
อืม ไปกลับอีก
มันก็เกินอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบมาดูไอ้แม็กโทไอ้อีลังกาอะไรก็ไม่คุ้มหรอก แต่ว่าถ้าเกิดดูพี่โดก็คุ้ม แต่กลัวอย่างเดียวว่าผมรู้ว่าที่แฟนแมนยูไม่ไปกันนะกลัวไปแล้วเขินนะสิ ผมว่าโดนสามศูนย์สี่ศูนย์นี่ก็
ถึงเราจะ ถึงเราจะ ถึงเราจะแพ้เราก็ต้องยิ้ม